มีรายได้เกิดขึ้นวันนี้นะครับ นับไป สาม วัน ธนาคารโอนเงินเข้าบัญชีให้กับเราเลยนะครับ และถ้าหากว่ามีผลงานทุกวัน ธนาคารก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้กับเราทุกวันเช่นเดียวกัน ตั้งแต่วันละพันถึงวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันต่อ หนึ่งศูนย์ธุรกิจ สวัสดีครับ ผมน้อยครับ น้อย เอส ที น้อย นักการตลาดและที่ปรึกษาธุรกิจ J&C Online นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะฮะ เราจะมาพูดถึงการสร้างรายได้ในแผนรายวันหรือ Balance Team ของบริษัท Join Coin กันนะครับ ว่าจะมีวิธีการในการสร้างรายได้แบบรายวันเนี่ยยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการวางผังโครงสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของเรากันก่อนนะครับผังโครงสร้างหลักเนี่ยเราจะใช้แบบ binary ก็คือหนึ่งศูนย์ธุรกิจเนี่ยสามารถสร้างได้สองสายงานหรือสองทีมนั่นเองนะครับ โดยแต่ละศูนย์นะครับมีโอกาสสร้างรายได้ตั้งแต่วันละพันถึงวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยการนำคะแนนจากองค์กรทีมซ้ายและองค์กรทีมขวาเนี่ยนำคะแนนนั้นนะครับมาจับคู่ในการจ่ายคอมมิชชั่นให้กับเรานะครับเพื่อให้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างที่หนึ่งศูนย์ธุรกิจก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะสามารถสร้างรายได้แบบรายวันได้เนี่ยเราจะต้องทำคุณสมบัติของตัวเราเองนะฮะให้เป็นนักธุรกิจระดับ Gold Distributor ก่อน หรือเราเรียกกันสั้นๆว่า Gold หรือ จี ดี นะครับทำได้โดยการที่เราเนี่ยสะสมคะแนนให้ครบนะครับ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน จะซื้ออะไรก็ได้นะ เพราะว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมีคะแนนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็คือซื้อสินค้าในระบบธุรกิจของเรานั่นแหละนะฮะ สะสมครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนเมื่อไหร่ ก็มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ได้เมื่อนั้นนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราไม่มีระยะเวลามากำหนดด้วยนะว่าคุณจะต้องซื้อภายในกี่วันหรือภายในกี่เดือนนะครับ เอาเป็นว่าครบเมื่อไหร่ก็เริ่มสร้างรายได้แบบรายวันเมื่อนั้นนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ สมมุติว่าให้พวกเราทุกคนที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่เนี่ยมีคุณสมบัติเป็น จี ดี คือสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ซื้อสินค้าสะสมคะแนนครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนแล้ว มีคุณสมบัติเป็น จี ดี แล้วนะครับ เราจะได้เห็นภาพไปเหมือนๆกันไง เมื่อเราเป็น จี ดี แล้วนะครับ เราก็แนะนำบอกต่อสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะ เป็นทีมซ้ายและทีมขวานะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มต้นแนะนำจากนาย A แล้วนาย A เนี่ยเห็นโอกาสทางธุรกิจก็ตัดสินใจเริ่มต้นเหมือนกับเราเลย ก็คือเป็น จี ดี เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคะแนนเกิดขึ้นครับ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน ใน สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนเนี่ยบริษัทนะครับจะนำ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกเนี่ยไปคำนวณให้กับเราในแผนรายเดือนครับ จำได้ไหมครับในวิดีโอแผนรายเดือนก็คือตรงนี้แหละ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกบริษัทจะนำไปคำนวณให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหลืออีกเท่าไหร่ฮะ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนลบไป สี่ร้อยยี่สิบห้า ก็จะเหลือ สามพันสี่ร้อย คะแนนที่จะนำมาคำนวณให้กับเราในแผนรายวันนะครับแล้วเราก็แนะนำเป็นองค์กรทีมขวานะครับเริ่มต้นแนะนำที่นาย B นะครับนาย B ก็สมัครสมาชิกเข้ามา แล้วก็ซื้อสินค้าสะสมคะแนนสัก หนึ่งพัน คะแนนนะครับ แต่นาย B เนี่ยยังไม่ได้เป็น จี ดี นะ ซึ่งนาย B ก็ขยายองค์กรต่อครับเป็นนายหนึ่ง สอง สาม และสี่นะฮะในหนึ่งเนี่ยบริโภคสินค้านะครับ หนึ่งพัน คะแนน นะครับนายสองนะฮะคือในสองเนี่ยเป็นคนชอบขายสินค้ามาก เขาก็นำสินค้าไปขายได้กำไรส่วนต่างและอย่างหนึ่งแล้วเขาก็ได้สะสมคะแนนด้วยนะครับซึ่งในสองเนี่ยมีคะแนนสะสม สองพัน คะแนน นะครับในสามกับในสี่เนี่ยบริโภคสินค้ากันคนละห้าร้อยคะแนน นะครับ คือเมื่อมีคะแนนเกิดขึ้นจากเครือข่ายผู้บริโภคของเราแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นการซื้อกินซื้อใช้หรือบางคนชอบขายเขาก็ไปขายหรือบางคนจะแนะนำไปธุรกิจเลยเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคะแนนมันจะเกิดขึ้นด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับบริษัทเขาก็จะนำคะแนนตรงนี้แหละครับมาคำนวณเป็นหน่วย นะฮะโดยบริษัทกำหนดไว้ว่าทุกๆ สามพันสี่ร้อย คะแนนเนี่ยเท่ากับหนึ่งหน่วย นะครับโดยนำจำนวนหน่วยตัวนี้แหละครับมาจับคู่ทีมซ้ายและทีมขวาโดยจับคู่จ่ายให้กับเราคู่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ คือจากกรณีนี้นะฮะทีมซ้ายของเราเนี่ยมีกี่คะแนนฮะ สามพันสี่ร้อย คะแนนก็เท่ากับหนึ่งหน่วยนะครับทีมขวามีเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน สองพัน หนึ่งพัน รวมกันแล้วเนี่ยเป็น ห้าพัน คะแนนเนาะ ก็ หนึ่งจุดสี่ หน่วยกว่าๆนะจับคู่ทีมอ่อนนะก็จะได้ซ้ายหนึ่งหน่วยขวาหนึ่งหน่วยจับคู่ได้หนึ่งคู่ บริษัทเขาก็จะจ่ายค่าคอมให้กับเราใน หนึ่งพัน บาท นับไปสามวันเงินเข้าบัญชีเลยนะหักภาษีหน้าที่จ่ายให้กับเราเรียบร้อยนะครับสังเกตนะครับว่ารายได้เนี่ยจะเกิดจากคะแนนนะ ไม่ได้เกิดจากการชวนคนนะครับ ซึ่งคะแนนเนี่ยมันก็เกิดได้หลายกรณีบางคนซื้อกินซื้อใช้ก็มีคะแนน บางคนชอบขายก็ขายได้ เพราะมีสินค้าให้เลือกเยอะด้วยนะครับบางคนก็จะทำเป็นธุรกิจเลยเอาเป็นว่า ไม่ว่าคะแนนเนี่ยจะเกิดขึ้นด้วยวิธีใดก็ตามนะ เราได้ด้วยทั้งหมดเลย นะครับไม่มีการแบ่งเปอร์เซ็นต์ตามระดับชั้นนะครับไม่ว่าคะแนนจะเกิดขึ้นชั้นที่สิบชั้นที่ยี่สิบชั้นที่สามสิบเนี่ย เกิดขึ้นกี่คะแนนเราได้เท่านั้นนะครับเมื่อเราทำธุรกิจไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมีองค์กรมีเครือข่ายผู้บริโภคเกิดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมีคะแนนเกิดขึ้นเอาง่ายๆสมมุติว่าวันนี้เรามีผลงานฝั่งซ้ายห้าหน่วย ฝั่งขวาเจ็ดหน่วย จับคู่ได้กี่คู่ครับจับคู่อ่อนนะ จับคู่ได้ห้าคู่ บริษัทก็จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับเราเนี่ย ห้าพัน บาท นับไปสามวันเงินเข้าบัญชี เหลือฝั่งขวาไว้อีกสองรอไว้ก่อน วันต่อมาครับ มีผลงานคะแนนเกิดขึ้นซ้ายเจ็ดหน่วยขวาห้าหน่วย แต่ด้านขวาเนี่ยของเดิมมีอยู่แล้วสอง รวมกับห้าก็เป็นเจ็ด ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีผลงานเกิดขึ้นซ้ายเจ็ดขวาเจ็ด บริษัทก็จะจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับเราเนี่ย เจ็ดพัน บาท นับไปสามวันเงินเข้าบัญชีอีกแล้ว นะครับ ก็จะจับคู่จากคะแนนแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะ คำนวณรายได้ทุกวันนะ จ่ายสูงสุดเนี่ย สิบห้า คู่หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจ แค่นั้นเอง ง่ายไหมครับแบบนี้ แต่ในส่วนของวิธีการในการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคเนี่ย คือเราไม่ได้สร้างคนเดียวนะ ถ้าเราได้เข้าใจกฎของพลังทวีคูณในการตลาดเครือข่ายเนี่ย แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกวิธีนะ เราไม่จำเป็นต้องแนะนำคนเยอะเลย เราก็สามารถที่จะมีองค์กรขนาดใหญ่ได้นะครับ ถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยยังไม่เคยฟังเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ช่วงท้ายนะ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีองค์กรขนาดใหญ่แล้วเนี่ย แต่ละคนแค่ซื้อกินซื้อใช้กันคนละเล็กคนละน้อยเนี่ย ก็สามารถที่จะสร้างยอดธุรกิจให้กับเราได้มหาศาลแล้วนะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกไปขายของเลยด้วยซ้ำอะครับ แต่ถ้าหากว่าชอบขายก็ขายได้นะ เราไม่ว่ากันนะครับ สามารถทำได้หลากหลายอยู่แล้ว และนี่ก็คือการสร้างรายได้ในแผนรายวันหรือ balance team ของบริษัท Join Coin นะครับ และบริษัท Join Coin กำหนดว่า หนึ่ง รหัสบัตรประชาชนนะครับ สามารถที่จะทำธุรกิจได้สูงถึง สิบห้า ศูนย์ธุรกิจเลยนะครับ ยิ่งมีศูนย์ธุรกิจมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทวีคูณโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เอาง่ายๆเลยนะ ผลงานเท่ากันนะ แต่มีรายได้มากกว่ากันดีกว่าไหมล่ะ จะแตกต่างกันยังไงนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอลงรายละเอียดแยกไว้ให้ต่างหากเลยนะครับ จบนะสำหรับการสร้างรายได้แบบรายวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่านใดที่ต้องการจะสร้างรายได้แบบรายวัน หรือพูดคุยศึกษาเกี่ยวกับวิธีการในการสร้างองค์กรเนี่ย ก็สามารถที่จะติดต่อมาพูดคุยกันก่อนได้นะ ตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ผมพร้อมและยินดีให้คำปรึกษากับผมน้อย เอสทีน้อยครับ นักการตลาดและที่ปรึกษาธุรกิจ J&C Online ไว้คุยกันนะครับ สวัสดีครับ